อีกจักหน่อยนี่ไม่นานนะนี่
เออ
เออไม่
นะ
อ่า
นานเกินรอ
เพราะนั้น เพราะเหตุผลแบบนี้ล่ะถึงบอกว่าคุณงามความดีที่ลุงช่างทำมาทั้งหมดทั้งมวลนี่ถ้าคนมองด้วยความเป็นจริงนี่ เห็นไปทั้งหมดทั้งมวลนะ
ใช่
แต่ถ้าคนที่ไม่มองไม่ชอบไม่ใช่นี่ เห็นอยู่มันทำดีแต่ก็ยังบ่แมนอยู่นะเข้าใจเนาะยังไม่ใช่อยู่
อืม ครับ
แต่อย่าลืมว่า <coughs> คุณมีรายได้ ก็รายได้ตรงนั้นเป็นประโยชน์ในครอบครัวของคุณเป็นประโยชน์ในชีวิตต่างๆ
อ่า
ก็นั่นแหละ
ในอันนั้นของคุณ
เอ๊ะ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 
เจ้าอย่าเอาพุงมาบังกล้อง
มาทำคลิปอยู่
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ก็สรุปก็คือวันนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้ทางลุงช่างป้าสวนผักนะครับได้
ยายกำลังทำคลิปก่อนเพราะว่ามันอัพคลิปไม่ได้
ผ่านพ้นกับวิกฤตเรื่องราวต่างๆในครั้งนี้ไปได้ดีให้ได้รับความยุติธรรมให้ได้รับความถูกต้องให้ได้รับอิสรภาพนะครับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอันนี้คือในใจของเราต้องการแบบนี้
แม้แล้ว
ถูกไหม
ครับ
พี่น้อง FC ถ้าคิดเหมือนเรากดหัวใจมาทุกช่องเลยครับผม
ยายทำคลิปก่อนเพราะว่ายายอัพคลิปไม่ได้
หัวใจสีเขียว
ครับผม
เออ
เขียวหมายถึงเขียวเหนียวซับเขียวผ่านฉลุย
เออ
ครับผมเอาเด็
แล้ววัน พุธพอดี
โอเค
ครับ
ขอหัวใจสีเขียวไปทุกช่องนะฮะ
ซื้อโจ๊กมาฝาก
3 ดวงพอนอนนะฮะ
ซื้อโจ๊กมาฝาก
ส่งหลายครั้งได้
ของให้อะไรก็ส่งไปเลยนะคะ
ที่จริงอ่ะซื้อมากินเองเลย
อัน
แต่ว่าเห็นบอกว่ายังไม่ได้กินข้าว
โอ้
เนี่ยมันยังร้อนร้อนอยู่รีบกินนะ
ครับครับ ครับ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 
เออรีบกิน
แค่นี้เราก็ดีใจแล้วขอบคุณ
มดมันขึ้นแล้ว วางไว้อ่ะมดมันขึ้น
ใช่แล้วใช่แล้ว
รีบกินเดี๋ยวมันจะ
กินเลยกินตอนนี้
จ้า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 ขอบคุณหลายๆครับนี่เป็นน้ำจิตน้ำใจจากพี่น้องของ
เย็น เดี๋ยวมันเย็นมันจะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่งนะฮะที่มาถึงแล้ว
เรานะครับ พี่น้องกลัวเราไม่ได้กินกลัวเราจะหิว
เออ
ก็แหละรีบกินเลย
นะครับ จ้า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 
รีบกิน
<coughs> ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุครับผมฮอดใส่แล้วป่านนี้
ส่วนยายก็จะไปกินต่ออีกเด้อ
อืม พี่มายุราสวัสดีค่ะป้าสมรสวัสดีจ้
สวัสดี
ผมก็บ่เค
าคุณน
ค่ะ
ยเว้าในนี้จะ
ภัสสรสวัสดี
สวัสดี
เทื่อได้พี่
จ้
ค่
น้อง ผม
า
ะ
เว้ามานี่
ขอบคุณ
ทะเลความเมตต
คักอยู่บ่พอฟั
นะคะ
า
งได้อยู่บ่คันฟังได้กดเก้าให้ผมเนี่ยพี่น้องนะครับ
คุณพรพิมล คุณพรพิมลสวัสดีจ้า
กดเก้าให้ผมเนี่ย
อย่าลืมฝาก
นะครับ
มันร้อนแล้วลุง
FC
ผม
พานนั่งตรงนี้
กับ
ไป
น่ะ
บ่ได้อันนั้นคักปานใดแต่
กดไลค์ให้ยาย
มันร้อนแล้ว
ความจริงมันเป็นแนวนั้นนะตามที่เรา
ด้วยเด้อ
มันร้อนแล้วยายหลานสวัสดีสวัสดีค่ะเอ็นว่าจะไม่กระโดดแล้วเพิ่งมา
เห็น นะครับ ขอบคุณทางน้องเจนนี่ด้วยนะครับ ผม
แอนเธอน่ารักมากเลย
เดี๋ยวประมาณกลาง
มาแล้ว
นะแม่
เดือนนะครับ ผมว่าจะไม่ได้มีโอกาสลงไปกทมครับเรื่องธุรกิจ
เลี้ยงเดี่ยวขอบคุณมากค่ะ ป้าสมรสวัสดีจ้า
สวัสดีค่
หน้าที่การงาน
คุณ
ะ
นะครับ
เอ็ดดี้นะคุณสิบเอ็ด
ถ้าพี่น้องอยู่ทางกรุงเทพก็
ยายไลฟ์อยู่กระโดดไปหายายด้วยนะคะมีคนดูอยู่ 3คนนะคะ
<coughs> ถ้ามีโอกาสก็ได้พบได้พ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยายสมรไลฟ์อยู่นะคะ
นะครับ
ช่องใหญ่ไลฟ์แล้ว
<coughs> ขอบคุณพี่เฮียงนะครับ คุณชวีวันคุณพี่บรรลุคุณจตุพรพี่นวลกลับมาเหรอเบอคุณเฮดดีนะครับ
มีดูอยู่ 3 คน ตอนนี้ศูนย์คนละมั้ง
คุณพี่อภัยวันขอบคุณหลายๆนะครับ
ศูนย์คนดูแล้วมั้งช่องยายอ่ะ
Y15 MK5 เด้อนะครับ คุณ
FC จ๋าอย่าลืมกดไลค์ให้ยาย
จูโบขอบคุณนะครับ happy นะครับแล้วก็
พี่วิลินสวัสดี
เด้อ
ทางยายอ้อยมาแล้วนะครับ
ค่ะ คุณนภัสสรสวัสดีค่ะ
ยายอ้อยมาแล้ว
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราดูนะคะว่าจะมีช่องไหน
ยายอ้อยเป็นแนวใดเนาะนะครับเมื่อก่อนนะเห็นเต้นออกกำลังกายอยู่นะครับ
จ้ะตอนนี้ก็
หรือว่าเป็นแนวใดเนาะอัน
รู้สึกว่าจะเริ่มจะคึกคัก
ฟังไทยบ้านนอกพูด
ปลาส้มปลาแดกปลาล่าเขานะโอ้ยสุดยอดเลยได้ท่านใดสนใจนะครับติดต่อยายอ้อยมาแล้วเดี๋ยวยายอ้อย Channel เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
แอนยืนรอพวง ด อกไม้นะคะ พอดีแอดทานตะวันสั่งดอกไม้ที่ร้าน
ขอบคุณทางน้องเจนนี่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่สมัครเป็นสมาชิก
พอดีบอกว่านัด
เดี๋ยว
ช่องนะครับ
ไว้
ยาย
สตาร์ทเริ่มต้นที่ 20 บาทขาดตัวเลยครับพี่น้อง
8 โมงนะคะนัดไว้8 โมงตอนนี้มัน8โมง
ขอบคุณ
นะครับ
กว่าแล้ว
FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะค
ยังไม่เห็นใครมาส่งดอกไม้
พี่น้องท่านใดนะครับต้องการ
ะที่เข้ามานะคะ
คุณสิรินาสวัสดี
ปลาแดกปลาร้านะครับ อร่อยแซ่บนัวนะครับรวมไปถึงนะ
แม่แอนน้องจอยค่ะคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่น้องนะครับ
ณภาสวัสดี
ที่ให้สติกเกอร์หัวใจมานะคะขอบคุณค่ะ
ต้องการปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาสดปลาอะไรติดต่อที่
ร้อนเดี๋ยวหลบแดดก่อน
โอ้ยดีใจจังเลยมีคนดูตั้ง 9 คนนะคะ
ยายอ้อยมาแล้ว Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรนี่
เดี๋ยวเราไปดูก๊อกก๊อกนิ
เราอยู่
รอกัน
วด้วยนะคะ
ที่
หาเอาเอง
FC
เขาเรียกว่ายายเนี่ยสารกลางบอก
ในช่องนะพี่น้องเด้อขอบคุณ
สารกลางค่ะ
สารกลางนะคะ
สารกลางมุกดาหารค่ะ
ครับ นี้ก็มาทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้านก็ไปเรื่องวัด <laughs> เรื่องเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้แหละประมาณนั้นครับแล้วก็มาทำ
อ๋อ ครับ ครับ
เอา
แพลตฟอร์ม ต่อก็คือเรื่องของ TikTok บ้าง แล้วก็
ครับ
เพจบ้างครับ
อ๋อเพจชื่ออะไรนะฮะ
เอาเอาเอา
เพจมีก๊อกก๊อกพารวย
ก๊อกก๊อกพารวย
ครับ ตามอาจารย์นอตตี้ครับ
อ๋อ
เป็นแนวโชคลาภ
โชคลาภโชคลาภอ่าครับ
ครับผม ก็มีผู้ติดตามเยอะ
เอามันเป็นอะไรนี่
ครับ
ครับ
แสนกว่าแล้วครับ
อ๋อ
ก็ เป็นจุด ที่ว่าเราต่อยอดจากการที่เราทำ YouTube มาจากลุงพลนั่นแหละ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวถามพี่ก๊อกก๊อกก่อนก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์น่ะพี่ก๊อกก๊อกทำอะไรแล้วตอนเนี้ยยังทำอาชีพนั้นอยู่ไหมหรือว่าเป็นเนี่ย
อืม
โอ้เมื่อก่อนทำงานบริษัทครับ
อย่างเดียว ทำงานบริษัท
ครับผมก็ ปลีกตัวออกมาแล้วครับ ตอนนี้ก็อิสระ
คือลาออกจากงานประจำเลยอ๋อมาทำโซเชียลเต็มตัว
ครับผม ครับ ครับผมครับ
อืม
อ๋อแล้วเริ่มเปิด YouTube ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
คือ YouTube เนี่ยจริงๆแล้วมีช่องช่องหนึ่งพ่อพงพอเพียง
ครับ
อืม
จะทำมาก่อนที่จะมากกอก
อ๋อ
ก็คือ
ถ้าเป็นเกษตรกรยายเคยเข้าไปดูอยู่
ใช่คือจะทำแบบว่า
แนวเกษตร
แนวเกษตรที่แบบว่าใช้ชีวิตพอเพียงตามรอยพ่อ
ใช่ ยายเข้าไปดู
อ๋อ
ครับ ตอนก่อนที่จะไป ตรงนั้นก็ผู้ติดตามก็60,000แล้ว
อ๋อครับ
ก็คือ มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำ YouTube อยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ครับอ๋อ
อ๋ออ๋อ
แต่คราวนี้ว่ามีชื่อเสียงของคดีกกอกเนี่ย คดีน้องชมพู่ขึ้นมาใช่ไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
หลายๆคน